Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
กราบสวัสดีครับผม กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามากับ น่าจะเกมเก่าที่เราถลุงไปวันนั้นนะครับ เปลี่ยนจากเกมที่ FC ขอมาบ้างนะครับ ตอนนี้เรามากับทุน 200 บาทนะครับผม มาเราเบียด 5 บาทเหมือนเดิม ไป เพราะว่าวันนั้นเรามาถลุงกันไปแล้ว หนักหน่วงเอาการอยู่ครับผมเพื่อนๆ อะไรอ่ะ มาตอนไหนไม่เคยพลาดครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เท่าไหร่อ่ะ สวยดีครับลูกพี่ ทำมาแบบนี้ก็สวยดีครับ ค้างเหรอครับหรือไง ผมเรียกมันว่ามังกรเงินดีกว่าเนาะเพื่อนๆ มา เหมือนเดิมเพื่อนๆ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาปุ๊บก็วินเลย ลองปล่อยออโต้ดูเนาะครับเนาะ ถ้าทุนเราน้อยแนะนำเบ็ดต่ำสุดเลยนะครับผมเพื่อนๆ ผมก็ทุนน้อยก็ค่อนข้างจะเกือบต่ำสุดเพื่อได้ ทำคลิปวิดีโอดีๆให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เราจะ ไปถึงฝันหรือเปล่า ไปครับเพื่อนๆ จวด เรายังอยู่กับค่าย slotxo เช่นเคยนะครับผม วันนี้ฝนไม่ตกท้องฟ้าสดใส มา มา ถ้าแบบนี้ลดหน่อย เนาะเพื่อนๆ ไป ยาวๆเลยครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ลืมบอกไปนะครับผม ตอนนี้บังหมานทำช่องสาวๆด้วยนะครับผม ฝากช่องด้วยครับ TikTok ออกแนวสาวๆด้วยครับผม คืออะไรอ่ะ ก็ยังดี เสียดาย เอา นึกว่าจะเยอะเย็ดโด <laughs> นึกว่าจะเข้าเหมือนวันนั้นครับผมเพื่อนๆ บางเกมเหมือน FC ขอมาแบบบางลองเล่นดูรู้สึกว่าแม่งโดนกลับมาเล่นอีกรอบครับผม อ๋อ มันต้อง3อันหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ ใช่ไหม ไอ้กลมๆเมื่อกี้ครับผม วันนั้นโคตรชิลเลยครับ ล่อไป1,000 กว่า ไปครับ จวด FC ขอมาช่วงคลิปหลังๆเมื่อกี้ <laughs> ล่อไป 3-4 เกม พูดตรงๆว่าปวดหัวชิบหายครับผม โคตรห่า แต่แม่งดันได้อ่ะ จัดให้ทุกเกมครับผม ทุนน้อย เหมือนเดิมนะครับ อย่าว่ากัน เรามาลุ้นไปด้วยกันครับผมเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อะไรวะ ตอนนั้นเราทำอยู่8ใช่ไหม ไม่เอาดีกว่า ก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาเพลินเพลิน ทุนน้อยลดบ้าง สูงบ้าง เทอร์โบเนี่ยไม่ผ่านเท่าไหร่ มาหน่อยลูกพี่ เร็ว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  จังหวะเข้าเนี่ยหลอกกันจัง มา พลัง200เราสู้ขาดใจเพื่อนๆมา จะได้เกิดหรือเปล่า แรกๆเหมือนเข้าบิ๊กวินเลย ป๊าบ เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว ลดหน่อยมา เหมือนเดิม เกมโลกลืมครับผม เพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครทำเลยครับ <laughs> เกมนี้ส่วนมากคนจะไปหนักโลมาแปะแมวแพนด้าซันต้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ที่เห็นกันนะครับ ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักช่องด้วยนะครับผม มา สู้ขาดใจครับสู้ขาดใจ ป๊าบ มา มา โอ้วืดนานแล้ว นึกว่าจะเยอะเมื่อกี้เนี่ย เย็ดเด้าเย็ดเด้า มา เงียบไปแล้วเงียบนานไปแล้ว มา ป้าบ ป้าบ ไหน เรียบร้อยครับ ไม่ผ่านไม่ผ่าน มา 4 ครั้งสุดท้ายเพื่อนๆ ป้าบ ป้าบ เรียบร้อยเพื่อนๆ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ